สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่องคุณยายขาเลาะนะคะ วันนี้คุณยายเอาบอนสีของคุณยาย ที่เป็นสีแบบสดใส มาลองเปรียบเทียบว่าบอนสีที่ไม่ป้ายไม่ด่างไม่กัดเป็นแบบสีพื้นๆถ้าสมมติเขาออกดอกแล้วเอาเกสรเข้ามาผสมพันธุ์กัน คุณยายอยากรู้ว่า บอนสีตัวใหม่ หน้าตาของเขาจะ สวยขนาดไหน อันนี้เป็น บอนสีที่เป็นสีแดง สดใสมาก อันนี้ทับทิมบูรพา แต่ตอนโตไปเขาจะกัดสีสวยมากนะ แต่ว่าต้องเลี้ยงให้เขาจนหนุน อายุเป็นปีอะถึงเขาจะกัดสีสวยมาก ทับทิมบูรพา คุณยายเคยเห็นสวนหนึ่งที่เขาเอา ต้นแม่มาให้ดู ตอนโตกัดสีสวยมาก คุณยายเลยเอฟมาเลี้ยง รอไว้เผื่อเขาโตแก่เต็มที่แล้วเขาจะกัดสีสวยๆ นี่นะ ทับทิมบูรพาหน้าแดงอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ ลูกไม้ ลูกไม้สายดาร์กหน้าดำๆเข้มๆอย่างเงี้ย ดูความดำของเขา สวยมาก เขาไม่กัดไม่ป้าย ไม่ด่าง แต่ว่าเขามีความงามของเขา สีเขาแบบ หน้าเกรงกลัวมาก ดำ แล้วนี่ สีขาว บัวหิมะ คุณยายมาเปรียบเทียบระหว่างสีแดง สีดำ สีขาว ถ้าเขามีดอกแล้วเราเอาดอกเขามาผสมเกสรกัน อยากรู้ว่าหน้าตาลูกเขาเกิดมา จะมีสีอะไรมั่ง คุณยายเลยเอามาถ่ายเปรียบเทียบให้ดูระหว่างบอนสีสีแดง สีดำ สีขาว แล้วก็นี่สีแดงสดใส ใบผิวสวยมาก อันนี้สิริพร ชื่อกระเพาะเสียงกระเพาะ ตัวก็ยังสวยอีก แล้วนี่อีกสีแดงหนึ่งคือบอนสีแดงเจ้าจักรพรรดิหน้าแดง สวยมาก คุณยายไว้ในแดดอะเจอแดดแรงๆอะโอ้โหสีเขาแบบสะท้อนสวยมาก คุณยายเลยเอาบอน 5ตัวนี้มาเปรียบเทียบดู ถ้าเขามีเกสรแล้วเราเอาเกสรมาผสม สายพันธุ์กัน ทั้ง5ตัวเนี่ย ถ้าเขาออกดอกพร้อมกันนะ คุณยายว่าถ้าเขาติดมาเนี่ย ลูกเขาจะหน้าตา สวย นี่ ดู สวยมาก คุณยายชอบมากเลยสีแดงๆสดๆแบบเนี้ย ยิ่งเขาโดนแดดนะ โอ้โห ใบเขาจะสวยเงามาก นี่ คุณยายเอามาถ่ายเปรียบเทียบดู สิริพร บัวหิมะ ลูกไม้ดำ ทับทิมบูรพา ดูนะคะ เดี๋ยวคุณยายเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ ถ้ามีดอกคุณยายจะผสมเกสรเขา จะดูว่าลูกเขาออกมา จะด่างจะป้าย จะกัดสีสวยไหม จะเป็นสีอะไรมั่ง คลิปนี้ คุณยายก็ขอจบ กับบอนสี 5 ต้นสวยๆนี่นะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาเลาะด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ